วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
โรงเรียนบ้านโคกกลาง ขอแสดงความยินดีกับอีกก้าวแห่งความสำเร็จ ก้าวอันทรงคุณค่า ที่จะตราตรึงแก่ครูรุ่นหลัง ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการ และคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้งสี่ท่าน ที่มุ่งมั่น เสียสละตลอดเส้นทางข้าราชการครู
นายสุเชาว์ กิ่งแก้ว หรือ ผอ.เชาว์ เป็นผู้บริหารที่ครองใจลูกน้อง เป็นนักประสานความเข้าใจ ทำให้บุคลากรในองค์กรมีความรักใคร่ปรองดอง ร่วมมือกันทำงานอย่างมีความสุข เป็นผู้มีศิลปวาจาเยี่ยมยอด สามารถสื่อสารเรื่องที่ยากให้เป็นเรื่องง่าย จูงใจผู้ใต้บังคับบัญชาให้เต็มใจปฏิบัติงาน จนบังเกิดผลสำเร็จ นายสุเชาว์ กิ่งแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เติบโตในตำบลจิกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เล่าเรียนเพียรพยายามในระดับปริญญาตรี สาขาจิตวิทยาและการแนะแนว มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสยาม เริ่มต้นบนเส้นทางข้าราชการครู ในวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนศรีสวาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคันนา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีสวาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลม และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลางมาจนถึงปัจจุบัน ผ่านช่วงเวลาอันทรงคุณค่าบนเส้นทางข้าราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ประวัติครอบครัว ได้สมรสกับนางปันธรีกิ่งแก้ว ครูโรงเรียนบ้านศรีสวาย มีบุตรด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง นายพัฒนพงศ์กิ่งแก้ว จบปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์ สอง นายพุทธพงศ์กิ่งแก้ว จบปริญญาตรีเทคโนโลยีการออกแบบและสินค้าแฟชั่น
คุณครูทองบุญจ้อยสะคู สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อุปนิสัยเป็นคนชัดเจน ตรงไปตรงมา เสียงดัง ดุดัน แต่ใจกว้างหนังแม่น้ำ มีเมตตากับน้องๆ และรักนักเรียนเป็นที่สุด เป็นแบบอย่างในเรื่องการดูแลชั้นเรียนและนักเรียน ไม่ว่าจะเช้า สาย บ่าย หรือใกล้เลิกเรียน ห้องเรียนและนักเรียนที่ครูทองบุญรับผิดชอบ ก็จะสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ คุณครูทองบุญจ้อยสะคู เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เติบโตในตำบลโคกกลาง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เล่าเรียนเพียรพยายาม จนสำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ และครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากสถาบันราชภัฏสุรินทร์ เริ่มต้นข้าราชการครู ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านตาเมียง ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนบ้านโคกกลาง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และได้ทำการสอนจนถึงปัจจุบัน ผ่านช่วงเวลาอันทรงคุณค่า บนเส้นทางข้าราชการ เป็นระยะเวลา สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน ประวัติครอบครัวได้สมรสกับนายอุดม จ้อยสะคู รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง มีบุตรด้วยกันสามคน คือ หนึ่ง นางสาววิชุดาจ้อยสะคู สอง นางสาวภาวินีจ้อยสะคู และ สาม นายนฤดลจ้อยสะคู
คุณครูประสงค์สาแก้ว หรือน้องๆเรียกว่าเฮียสง เป็นครูผู้สอนวิชาการงานอาชีพ เป็นพี่ใหญ่ที่ดูแลทุกสุขของน้องๆ อาสาบริการช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ตั้งแต่อาหารการกิน ไปถึงเรื่องเงินทอง ทุกปัญหามีทางออกเสมอ คิดอะไรไม่ออกบอกเฮียสง ครูประสงค์สาแก้ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เติบโตในตำบลโคกกลาง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เล่าเรียนเพียรพยายามในระดับปริญญาตรี เอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และในระดับปริญญาโท บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นอุบลราชธานี เริ่มต้นบนเส้นทางข้าราชการครู ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง หก อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโคกกลางมาจนถึงปัจจุบัน ผ่านช่วงเวลาอันทรงคุณค่าบนเส้นทางข้าราชการ สามสิบสาม ปี ประวัติครอบครัว ได้สมรสกับนางวรุณรัตน์สาแก้ว ผู้อำนวยการกองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง มีบุตรด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง นายปริเยศสาแก้ว นักศึกษาเทคนิคสุรินทร์ สอง นายสาชาติสาแก้ว กำลังศึกษาที่โรงเรียนปราสาทวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์
คุณครูการติมาสุขนวล หรือครูริน สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นผู้มีอุปนิสัยอ่อนโยน นุ่มนวล เป็นกันเองกับเพื่อนร่วมงาน ใจดีมีเมตตากับน้องๆ เป็นแบบอย่างในด้านการทำงานอย่างละเอียด รอบคอบ เสร็จสมบูรณ์ คุณครูการติมาสุขนวล เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เติบโตในอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ เล่าเรียนเพียรพยายาม จนสำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ และครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากสถาบันราชภัฏสุรินทร์ เริ่มต้นข้าราชการครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ โรงเรียนบ้านโคกกลาง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และได้ทำการสอนจนถึงปัจจุบัน ผ่านช่วงเวลาอันทรงคุณค่าบนเส้นทางข้าราชการเป็นระยะเวลา สามสิบหก ปี ประวัติครอบครัว ได้สมรสกับร้อยตรีภูมิทวีสุขนวล ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกันสองคน คือ หนึ่ง นางสาวกิติมาสุขนวล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และ สอง นางสาวพิจิราสุขนวล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ครับก็ถึงวันเวลาที่ผมนะครับจะต้องอำลาชีวิตราชการ ครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กับการ ปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะผู้บริหารโรงเรียนบ้านโคกกลาง เป็น ระยะเวลาหกปี ครับด้วยปัจจัยหลายอย่าง นะเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการของการบริหารจัดการ นะจนบังเกิดผลกับผู้เรียน ต้องขอขอบคุณ โดยเฉพาะทาง องค์คณะก็คือกรรมการฐานศึกษาเรียนบ้านโคกกลาง ผู้ปกครองนักเรียนและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ต่างๆที่ได้ให้การช่วยเหลือ และก็สนับสนุน ด้วยดีมาโดยตลอด ครับถึงแม้ว่าการทำงานบางครั้งก็ มีทั้งถูกใจไม่ถูกใจ ถูกต้องไม่ถูกต้อง นะซึ่งก็เป็น วิถีคิดของแต่ละบุคคลนะที่เราในฐานะผู้นำองค์กรจะน้อมรับไว้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมมีความตั้งใจจริงนะเรื่องในการ ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็คืออยาก ทำในสิ่งที่ถูกต้องและก็ถูกใจให้มากที่สุด นะซึ่งจะ เป็นการนำพาองค์กรทั้งองค์คพยพตรงนี้นะครับสู่จุดหมายปลายทางอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป หากมีสิ่งดีๆนะใน ระยะเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ นะได้กระทำไว้ให้กับโรงเรียนบ้านโคกกลางหรือกับชุมชน อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอฝาก สิ่งดีๆไว้กับที่นี่ หากมีสิ่งใดที่ได้ ประพฤติอาจจะไม่ถูกอกถูกใจหรือมีสิ่ง บกพร่องหลายอย่างนะผมเองก็ ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้ณ ที่นี้ด้วยแล้วก็จะขอนำกลับไป บ้านในวันที่ผม หมดหน้าที่ เนื่องจากเกษียณอายุราชการ ครับผมขอบคุณมากครับ
พี่น้องเพื่อนครู ที่เคารพ ทุกท่านนะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆที่มา ร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าดีใจดีใจมากนะครับที่ ต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคกับความสุขเล็กๆน้อยๆ กับความทุกข์ที่มีในวงการชีวิตครูนะครับก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์เยอะนะครับมีความรู้สึกดีที่ได้เป็นครูนะครับแล้วก็ดีใจที่มาถึง ได้เกษียณนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ยังไงก็ผม อีกอย่างหนึ่งที่ผม ไม่เสียใจเลยก็คือได้บุคลากรทางการศึกษาครูใหม่ที่ย้ายมาแล้วก็ครูบรรจุใหม่เข้มแข็งแข็งแรงนะครับผมก็ฝากความหวังไว้กับเขาว่าให้เอาเด็ก ให้สอนเด็กให้เรียนให้เด็กได้เป็นคนดีให้ได้นะครับเอาเด็กให้อยู่นะครับแต่การเรียนการสอนของคุณครูที่มาบรรจุใหม่นี่มาตรฐานทุกคนนะครับมีมาตรฐานสูงสมกับได้ชื่อว่าวิชาชีพครูนะครับ อันนี้ผมยอมรับแต่ส่วนตัวผมเองนะก็ ก็หมดแรงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าแต่ ความเป็นครูยังมีอยู่นะครับยังรักมากในชีวิตครูนะครับ แต่ แรงมันก็หมดไปเรื่อยๆเนาะก็ต้องการพักผ่อนนะครับแต่พักผ่อน ไม่ออกจากบ้านอยู่บ้าน ดูแลภรรยา ดูแลลูกนะครับตอนนี้คือหน้าที่ของผมแล้วนะครับเพราะว่าได้เกษียณก่อนก็ดีใจครับ ดีใจแล้วก็ มีความสุขนะครับที่ผ่านมาหกสิบปีนะครับ บรรจุครั้งแรกก็ที่ บุรีรัมย์นะครับเป็นครูปวสสูง ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวดนะครับแล้วก็สิบปีนะสิบปีก็ย้ายมาที่นี่มาอยู่ที่นี่ยี่สิบสามปีนะครับมาปีสี่หนึ่งก็รู้สึกได้ความอบอุ่นนะครับมีความรู้สึกว่าอบอุ่นดีนะอยู่มาตั้งแต่อยู่มายังไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะครับอะไรเลยนะครับการเรียนการสอนก็ไปตาม ไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ เอ่อก็ไปเรียนไปอบรมมาเรื่อยๆนะครับเพื่อมาพัฒนาตัวเองแต่ตอนนี้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> ก็ให้น้องๆสู้นะครับคนที่อยู่ น้องๆที่อยู่ใน ในวงการชีวิตครูสู้นะครับ สิ่งที่ดีสำหรับครูก็คือ ทำยังไงจะให้เด่นอย่าให้ด้อยนะครับเอาให้เด่น เด่นต่อเด็กเด่นต่อครูทำไปเรื่อยๆมันก็เด่นเองนะครับอันนี้คืออันนี้คือความสุขถ้าเราเด่นแล้วก็เออมองภาพมันก็สวยอ่ะ สำหรับผมก็ ฝากกับคณะครูแล้วก็ น้องๆไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณมากนะครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พ กันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ แต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าทำเป็นสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน